สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขนำลาภอาจารย์ช้างงวดวันที่1สิงหาคมให้เลขเด่น9เด่นรอง0 4เลขชุด3ตัว904 945 046 069 081 952 923 436 452 429เลขชุด2ตัว90 91 94 96 01 03 04 06 41 43 45 46ระวังเลขเบิ้ล99 00 44ในงวดวันที่16กรกฎาคม เลขเด่นรอง3เข้าหลักหน่วยบน เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่1สิงหาคม ให้เลขเด่น8 5เลขชุด2ตัว82 83 85 87 52 53 57 59ชุด3ตัว5 8 3ในงวดวันที่16กรกฎาคม เลขเด่น3เข้าหลักหน่วยบน เลขประชานิยมงวดวันที่1สิงหาคม ให้เลขเด่น3 4 6 8เลขชุด2ตัว30 31 32 35 37 40 41 42 45 47 60 61 62 65 67 80 81 82 85 87ในงวดวันที่16กรกฎาคม เลขชุด2ตัว12เข้าเป็นตัวกลับของ2ตัวล่าง21 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ